การกัดเซาะชายฝั่งคืออะไร พื้นที่ตอนล่างของประเทศไทยของเรา ซ้ายขวา รายล้อมด้วยทะเล มหาสมุทร ประมาณการความยาวชายฝั่งทะเลกว่า สามพัน กิโลเมตร ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน ซึ่งถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้น คงประมาณเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ไปกลับสองรอบเลยฮะ แล้วอะไรบ้างล่ะที่ก่อให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่ง แบ่งเป็นสองประเภทหลักๆ คือ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และมนุษย์เป็นผู้กระทำ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ลมมรสุม พายุ หรือน้ำขึ้นน้ำลง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นประจำปี มนุษย์เป็นผู้กระทำ เช่น ก่อสร้างสิ่งลุกล้ำไปในทะเล หรือบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลน ตามสถิติเบื้องต้นที่ผ่านมา มีการกัดเซาะชายฝั่งทะเลด้านอันดามันถึงกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร และฝั่งอ่าวไทยกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตร ซึ่งด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ ลองนึกดูเล่นๆ ถ้าไม่มีแนวทางป้องกัน ในอนาคต พื้นที่ตอนล่างๆทั้งหมดของประเทศไทยอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้ อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร พื้นที่บริเวณที่เรายืนอยู่นี้ เคยถึงขั้นวิกฤต ประสบปัญหาการกัดเซาะอย่างรุนแรง ตลอดแนวชายฝั่งทะเลกว่า สาม กิโลเมตร ซึ่งในปัจจุบันยังคงถูกกัดเซาะอยู่เรื่อยๆ ทางหน่วยงานจึงวางแผนศึกษา สำรวจ และหาแนวทางป้องกัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในปัจจุบันมีโครงสร้างป้องกันอย่างผสมผสานหลายรูปแบบ เช่น รอดักทราย เขื่อนกันทรายและคลื่น เขื่อนป้องกันคลื่นนอกชายฝั่ง ถมทรายเสริมชายหาด พื้นที่ฟื้นฟูป่าชายเลน ซึ่งสามารถชะลอและแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งของพื้นที่บริเวณนี้ได้เป็นอย่างดี เหนือสิ่งอื่นใดที่กล่าวมาข้างต้นนั้น จะสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ถ้าได้น้องๆทุกคนนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ ไปกระจายบอกต่อแก่คนที่รู้จัก เพื่อให้ทุกคนตระหนักกับปัญหานี้ และช่วยกันป้องกัน คอยเป็นหูเป็นตา เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติของเราสืบไป